ทำอะไรแต่เช้าจ๊ะ
อ๋อก็ตอนนี้กำลังขัดอยู่ ซึ่ง นี่ น้ำยานี้กาน่านะใครที่ซื้อรถหรือมีรถใช้อยู่นะครับอันนี้ช่วยได้นะคืออันนี้ต้องบอกว่าคันนี้นี่ถ้าสังเกตนะครับ มันจะเป็นรอยคราบกาวเวลาที่รถมันมาจากขึ้นมาจากเทรลเลอร์เห็นไหมเขาจะมีการ wrap สติกเกอร์สีขาวๆมา งั้นเวลาที่มันติดไปปุ๊บ แกะออกมันก็จะเป็นกาว นะครับ ก็เลยต้องขัดนะคันนี้ก็ จะเตรียมส่งมอบในวันพรุ่งนี้ก็ไปล้างมาแล้วแหละแต่ว่าเดี๋ยวต้องมาขัดคราบกาวไงเพราะว่าตอนล้างไม่ออก
มันต้องขัด มันต้องขัดทุกคันนะคะทุกคนเนี่ย
ใช่ใช่ใช่
อันนี้คือยังไม่ได้ขัด
เนี่ย
แล้วนี่คือขัดแล้ว เอาพี่ต้นลองขัดตรงนี้ให้ลูกค้าดู
คือพอลูบปุ๊บอ่ะไอ้น้ำยาตัวนี้มันออกเลย
หายเลย
นะแต่วันนี้ไม่ได้มาขายน้ำยานะครับ มาถ่ายให้ดูนะครับก็คือว่าคันนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้จะส่งมอบนะครับลูกค้าอยู่ จังหวัด มหาสารคามเนี่ยจังหวัด มหาสารคามอ่ะ
มาซื้อรถเยอะเนาะ
เวลาใช่แล้วก็เวลาผมพูดชื่อจังหวัดอ่ะ ชอบติดคำแบบว่าไม่มีมหาคือสารคาม
สารคาม ส่วนใหญ่เขาก็จะเรียก
ใช่
อยู่ไหน พี่อยู่ที่ไหนคะ สารคาม อย่างเงี้ย
ใช่
โกสุมพิสัย อย่างเงี้ย
ใช่คันนี
คือเขาก็จะพูดประมาณนี้
้ก็จะเป็นรถคอกนะบรรทุก5ตันนะครับซึ่งต้องบอกว่าขอบพระคุณลูกค้าของเซลล์ต้นที่ออกไปก่อนหน้านี้มากก็คือแนะนำกันมาซื้อ นะครับ
บรรทุก 5 ตัน
นี่
คันนี้ก็5 ตันเหมือนกันนะคะ
ใช่ มาเดี๋ยว หยุดขัดสักแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวจะพาไปดูรถมาครับเดี๋ยวผมถือเอง มา นี่ครับคันนี้นะ เมื่อสักครู่เราขัดไปได้ครึ่งหนึ่งแล้ว ดูความเงาฉ่ำขึ้นไหม คราบกาวไม่มีอันนี้ยังไม่ได้ขัด นะ คันนี้นะครับเป็นสีเทาแรมโบ นะครับเตรียมส่งมอบวันพรุ่งนี้อย่างที่บอกไปเลยลูกค้าอยู่จังหวัดมหาสารคามของแต่งของคันนี้นะครับถือว่าเป็นของแต่งที่แบบบรรทุก5ตันได้เลย คันนี้ใช้เป็น ล้อหน้า TE 37แบนนะครับเป็นสีเทากัน ส่วนล้อหลังเนี่ย อันนี้คนละสำนักกันนะ ล้อหลังเนี่ยลูกค้าใช้เป็นล้อโปร แต่เลือกใช้เพลา TCPY ก็ใช้กันได้ นะครับแล้วแต่ความชอบเพราะว่าเขาใส่กันได้หมดอยู่แล้ว นะครับตัวคอกใช้เป็นงานช่างบึ้งราชบุรี นะครับท่านใดก็ น่าจะคนเล่นรถคอกน่าจะเคยได้ยินชื่อนะครับเพราะว่า ในยุคหนึ่งยุคแรกๆของรถคอกก็ดังมากๆนะครับสำหรับช่างบึ้งราชบุรีเป็นคอกฉากเหล็ก นะครับฉากเหล็กรอบคัน ถ้าท่านใดไม่ชอบเหล็ก จะสั่งเลสก็สามารถสั่งได้ นะครับเหล็กสับท้ายจะมีให้ทั้งหมด4ตัวครับแบบนี้ นะมีเหล็กสับท้ายให้ทั้งหมด4ตัวแล้วก็ คันนี้ผมใช้เป็นแหนบ20มิลครับ ข้างละ5ตัวชุดโช้คไขว้สกี เรียบร้อยหมดโช้คไขว้ลูกค้าใช้เป็นของ Profender นะครับ แหนบ20มิลนะครับบรรทุก5ตันได้แน่นอน นะครับสำหรับสเปคแบบนี้นะครับพร้อมใช้งานครับคันนี้ ติดฟิล์มเรียบร้อยกันสาด ข้อมือเปิดเรียบร้อย ต้องบอกว่าอันเนี้ยเรียกได้ว่าเป็น step สารตั้งต้นเลยก็ว่าได้นะ step สารตั้งต้นก็คือว่าหลายๆท่านเนี่ย ที่เล่นรถคอกนะครับถ้าไม่ได้สนใจในเรื่องของรายละเอียดความสวยเล็กๆน้อยๆอย่างเช่นไฟหน้าไฟท้ายคันนี้คือสารตั้งต้นที่เอาไปวิ่งงานได้เลยนะครับแล้วก็สวยด้วยนะครับเพราะทุกคันเราจะจัดทรงแบบนี้ให้หมด นะครับจัดทรงให้เลยไม่ย่อนะครับอันนี้แค่ย้ายหูแหนบ1นิ้วแล้วก็โหลดหน้านะครับก็จะออกมาทรงแบบนี้ละสวยไหม นะครับ สวยเลยนะเป็นทรงถือว่าเป็นทรงที่แบบอ่ะถ้าทุกท่านมาสั่งชุดช่วงล่างบรรทุก5ตันกับเซลล์ต้นแน่นอนครับออกมาเป็นแบบนี้เลย แต่หน้าตาของล้อก็จะแตกต่างกันไปเพราะอันนี้ทุกท่านเลือกได้ ผมไม่ได้บังคับนะครับเลือกได้หมดเลยนะครับส่วนอีกคันหนึ่งนะครับที่วันนี้มีมาพร้อมกันพอดีนะครับแบบนี้จะไม่ใช่สารตั้งต้น <laughs> อันนี้เป็นแบบว่าพิเศษใส่ไข่นะฮะเพราะว่าคันนี้นะครับนอกจากจะ ช่วงล่างเนี่ยแน่นๆแล้วคันนี้นะครับเพิ่มรายละเอียดในการเปลี่ยนไฟหน้า เปลี่ยนไฟตัดหมอกนะครับใช้เป็น LED หมดแล้วนี่ แบบนี้คือไม่ใช่สารตั้งต้นนะครับแบบนี้คือ สามารถสั่งแต่งเพิ่มได้นะครับเพราะว่าอันนี้จะเป็นเรื่องของความสวยงาม ติดฟิล์มเขียวนะครับสวยๆนะใส่กันสาดครอบมือเปิดเหมือนกันแล้วก็คันนี้นะครับใช้เป็นแม็ก5รู SSR นะครับส่วนล้อหลังเนี่ยใช้เป็นของ Lenso เห็นไหมล้อหลังไม่เหมือนกันล้อหน้าก็ไม่เหมือนกัน อย่างที่เซลล์ต้นบอกครับอยู่ที่ความชอบของลูกค้าเลยผมให้ลูกค้าเลือกเองนะครับผมไม่บังคับนะว่าเอ้ยอันนู้นดีกว่าอันนี้ดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยเผื่อบางท่านเคยใช้มาแบบนั้นก็ได้ใช้ยี่ห้อนั้นต่อจะได้ ความมั่นใจที่เกิดจากตัวท่านเองนะครับคันนี้เพลา TCPY ส่วนคันเมื่อกี้ก็เพลา TCPY เหมือนกันลูกค้าสั่งใส่ตัวครอบหัวนะครับให้เป็นเลสให้มันดูสวย นะครับแต่ใช้ TCPY เหมือนกันเลยนะครับคันนี้มีย้ายหูแหนบขึ้น1นิ้ว นะครับแต่ช่วงล่างของคันนี้นะครับ คันนี้เป็นย่อ ซึ่งเป็นย่อเนี่ยบางทีผมอาจจะแบบว่า ไม่ได้ทำเป็นสารตั้งต้นให้ ไม่ได้ทำเป็นแบบ ว่าแบบนี้ให้ทุกคันแต่ไม่ใช่ว่าจะทำไม่ได้ทำได้แต่ที่ไม่ทำไอตัว ย่อให้ทุกคันเพราะว่าบางคนไม่ชอบรถที่เตี้ยมาก นะครับแต่ทุกอย่างเราจะคุยกันก่อน ว่าจะทำทรงไหนถ้าจะทำเตี้ยมาก ผมก็ทำให้นะครับสามารถใส่กล่องโหลดได้อีกนะครับก็สั่งได้หมดนะครับ นะนี่ มีชุดโช้คไขว้เหมือนกันคันนี้ลูกค้าก็เลือกใช้ Profender เหมือนกันเพราะด้วยตัวเป็น fender เนี่ยกระบอกเขามันครอบกันก็เลยทำให้ไม่ต้องคอยเปลี่ยนยางหุ้มโช้ค นะครับมีสกีเรียบร้อยหมดนะครับแหนบ20 มิลเหมือนกันนะครับคือพูดง่ายว่าท่านใดเนี่ยถ้าไม่เคยใช้รถคอกเลยมาหาเซลล์ต้นนะผมจัดแหนบ20 มิลให้อยู่แล้ว นะครับแล้วอย่างหนึ่งก่อนทำรถเราจะมีการยืนยันสเปคกันแล้วก็คุยกันว่าแบบนี้แบบนี้นะครับ นี่คันนี้ท่อไม่มีนะครับเพราะว่าเปลี่ยนท่อเป็นท่อซิ่งเหมือนกันคันนี้เป็นท่อออกหน้าเพลา นะครับแล้วก็ไฟเบรกไฟท้ายเป็นตัว 2024 นะครับเห็นไหม นี่อันนี้คือราคาตั้งต้นนะครับอันนี้คือราคาตั้งต้นอันนี้คือราคาที่ พิเศษเพิ่มขึ้นมานะครับเพราะว่าลูกค้าสั่งใส่ไฟหน้าไฟท้าย นะครับแล้วก็สั่งจัดทรงสายย่ออะไรเงี้ยก็ อย่างคันนี้ผมยกตัวอย่างนะครับของเนี่ยมันทำต้องบอกว่ามันตามราคาจริงๆนะอย่างคันนู้น แม็ก6รูไม่ต้องใส่อะแดปเตอร์ราคาก็ไม่เป็นราคาที่เป็นอะแดปเตอร์แต่คันนี้ใช้แม็ก5รูมีอะแดปเตอร์เพิ่มขึ้นมาผมก็ต้องมีการตั้งราคาอะแดปเตอร์เพิ่มขึ้นมานะครับในราคาอุปกรณ์ก็ต้องบอกว่าอยู่ที่ท่าน จะสั่งแต่งนะครับราคาขึ้นอยู่กับของแต่งแต่ทุกอย่างนะครับทำให้ได้ตามสั่งทั้งหมด นะครับคุณผู้ชมนะสีบรอนซ์ก็สวยสีเทาก็สวยขึ้นอยู่กับความชอบครับนะสีขาวก็สวยผมว่าสวยทุกสีอยู่ที่การใส่ล้อการแต่งอีกทีหนึ่งแล้วกันนะ ไป สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเซลต้นขออนุญาตไปขัดคราบกาวก่อน <laughs> นะเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ